สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ จัดส่งให้พรุ่งนี้นะ เป็นรอบวันพุธนะคะ พรุ่งนี้ส่งให้อีกหนึ่งวัน ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นไม้จัดเซตนะคะ วันนี้คัดมาทั้งหมด สิบ เซตจ้ะ สวยๆ แจ่มๆ ทั้งนั้นเลย ราคาเบาๆ สบายกระเป๋านะ เรียกว่าราคาเบาแบบปุยนุ่นกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ จะมีไม้ไซส์กระถาง หก นิ้ว สอง ต้น สี่ นิ้วอีกหนึ่งต้นนะคะ ฟูๆล้นๆกันไปเลย สี่ นิ้วก็รากทะลุทะลวงละ ไปอัพขึ้นไซส์ได้นะคะ วันนี้ให้อยู่ที่เซตละ สองร้อย บาทเท่านั้น ส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าท่านใดสะดวกสะดวกรับปลายทาง แม่ค้าขอที่ สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นสำหรับปลายทางนะคะ ท่านใดสะดวกโอนก็เซตละ สองร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอ เดี๋ยวแถมชุดบำรุงบอนสีไปให้ด้วย ที่จะเป็นตัวยาแพ็คเป็นซองเล็กๆติดไปให้นะคะ จะมีสตาร์เกิลจียากันเชื้อราออสโมโคสนะคะ ติดไปให้ด้วย เขาเรียกว่าเป็นชุดของแถมนะคะ ชุดบำรุงบอนสีเอาไว้ทดลองใช้กันดูเนาะ ค่ะ สนใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะ อ่า สนใจใบก้ามปูสั่งได้นะคะ ใบก้ามปูล็อตนี้สวยมาก รับไปแล้วใช้ได้เลยนะคะ ใครประสบปัญหาเคยรับใบก้ามปูจากที่อื่นแล้วไม่พร้อมใช้ที่นี่ไม่มีนะคะ หนูจะขายแต่แบบที่หมักแล้วและใช้ได้เลย จะไม่เป็นใบแห้งใบใดๆ จะไม่มีคำว่าลูกค้าไปหมักเพิ่มเอานะ ลูกค้าไปตากเพิ่มเอานะ ไม่ กรีดจากถุงของหนูแล้วสามารถใช้ได้เลยนะคะ หมักไปแล้วผุดำได้ที่ พร้อมใช้งาน กรีดเมื่อไหร่ ใช้เมื่อไหร่ก็กรีดถุงออกมาใช้ได้เลย ถ้ายังไม่ใช้ก็เก็บไว้ในถุงแบบนั้นได้นะคะ เมื่อวานกระหน่ำสั่งของหนูกันค่อนข้างเยอะนะ เอากันแบบ ยี่สิบสามสิบ โลกันไปเลยนะคะ แม่ค้าแจ้งแล้วว่าใบกัมปูสวยๆอ่ะ มันไม่ได้มีมาตลอด รอบไหนเห็นเก็บได้เก็บตุนได้ตุนนะคะ ไม่บูดไม่เน่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันหมักได้ที่มาแล้วนะคะ เก็บเอาไว้ใช้ยาวๆกันได้เลย สั่งเข้ามาได้เลย หนึ่งกล่องบรรจุ ห้า กิโลโอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทปลายทางนะคะ ห้า กิโลอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ปลายทางรับ สิบ กิโลจะอยู่ที่ สามร้อย บาท ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบก้ามปูนะ ปะดูกันต่อที่บอนสีสนใจเซตไหนโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะจ๊ะ เซตละ สองร้อย บาทเท่านั้น ถ้าสะดวกโอนก็ สองร้อย บาท สะดวกรับปลายทางจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทจ้ะ เริ่มเซตที่หนึ่งนะคะ ให้เป็นไม้กระถาง หก นิ้วก่อนเลย มีสองต้นในกระถางนะ ชื่อว่าบุพเพสันนิวาสหนึ่งต้น อันนี้เป็นสัตตบงกฎนะคะ ติดด่างมาแล้วแบบนี้หนึ่งต้นต้นฟูๆใหญ่ๆเลย อันนี้ไซส์กระถางสี่นิ้วจะเป็นพรานทะเลอีกหนึ่งต้นนะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งนะคะ ต่อมาเซตที่สองให้เป็นพระรักษาหนึ่งต้น อันนี้เป็นม่วงเจริญนะคะ สีอมม่วงๆแบบนี้เลยหนึ่งต้นสี่นิ้วให้เป็นสีปราดนะคะอีกหนึ่งต้นสามต้นนี้จัดอยู่ที่เซตที่สองจะถูกมากสองร้อยบาทส่งฟรี ปลายทางเป็นสองร้อยยี่สิบเท่านั้นเองนะคะ มีชุดบำรุงของแถมให้ด้วย ไม่ต้องเสียค่าจะส่งใดๆนะคะ ส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลย คุ้มค่ามากๆ เท่านั้นยังไม่พอนะจ๊ะ เขียนชื่อใส่ป้าย เขียนชื่อบอนใส่ป้ายให้ทุกต้น แกะอะไรเสร็จหมดแล้วเอาป้ายปักเสียบกระถางได้เลย ไม่ได้เขียนแค่เฉพาะ บนฝาหรืออุปกรณ์ packing เท่านั้นเขียนใส่ป้ายแถมไปให้อีกนะจ๊ะ ต่อมาเซตที่สามจะให้เป็นแสงทองคำนะคะหนึ่งต้นหนึ่งกระถางและมีสองต้นด้วยอ่ะเอาไปเลย แล้วอันนี้เป็น พาฝันนะคะ มีพาฝันอยู่คู่กับสมบัติสยามอ่ะลูกค้าไปแยกเอานะหนึ่งต้นนะคะสี่นิ้วให้เป็นยักษ์ตรีเมฆจ้ะหนึ่งต้นสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามถัดมาเซตที่สี่นะคะ ให้เป็นดาราประกายแสง หลอดใหม่มาติดด่างด้วยเด้อสวยๆเลยนะคะ โดนแดดหน่อยชอบแดดใบหนาก้านแข็งแรงชอบแดดเข้มๆ ถ้าได้แดดเข้มพื้นสีเขียวตรงนี้จะติดด่างสีชมพูนะคะ ต้นนี้ จำชื่อไม่ได้มันออกชมพูแล้วก็ออกไปป้ายแบบเนี้ยนะคะ ให้ไปหนึ่งต้น แล้วก็เป็นมัคควานรังสรรค์นะอีกหนึ่งต้นนะคะหน้าสวยหน้าสวยหน้าเริ่มชัดเลยสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่ถัดมาเซตที่ห้าจะเอาเป็นไก่ยวงเงินนะจ๊ะหนึ่งต้น เขาจะออกสีเงินเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็กัดชมพูละเลือแบบนี้แหละ อันนี้หน้าที่แท้จริงเขาเลยหนึ่งต้นนะคะ เหนือดวงนี่สกิดติดป้ายแบบนี้เอาไปหนึ่งต้นไปเลี้ยงต่อ แล้วก็ชายชนนะคะ หลอดใหม่แดงแดงอีกหนึ่งต้นสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้าจ้ะมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการบอนสี อยากลองเลี้ยง อยากลองสัมผัสความงามของใบบอนศิลปะบนใบบอนดูสามารถ ซี เอฟ เซตพวกนี้ไปได้เลย บังเอิญเพิ่งมาเจอคลิปกันเป็นครั้งแรกใช่ไหม ยังไม่มั่นใจในคลิปนี้ก็กดติดตามกันไว้ก่อน กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ติดตามกันเยอะๆนะคะ เผื่อคลิปไหนถูกใจหรือโดนต้นไหนตกแบบว่าหลงรักอะอดใจไม่ไหวอยากได้อยากเป็นเจ้าของก็ทักแม่ค้าเข้ามาได้เลยนะคะ สวนนิสาพรบอนสีนะ ต่อมาเซตที่หกนะคะ ให้เป็นเวทมรกตจ้าหนึ่งต้น ติดด่างนะคะ ติดด่างหนึ่งต้น อันนี้เป็นดารานพรัตน์มันอยู่คู่กับ น่าจะเป็นเพชรเมืองคอนเนาะลูกค้าไปแยกเอานะแม่ค้าไม่แยกให้ให้ไปทั้งอย่างนี้เลย มันโตขึ้นมาด้วยกันนะคะหนึ่งกระถางแล้วก็เป็นเก้าแต้ม เก้าแต้มอีกหนึ่งกระถางนะคะ มีด่างมีป้ายอ่ะเนี่ยมีด่างมีป้ายติดมานะคะ ไป up size เลี้ยงดูต่อได้เลย สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หก เซตละ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรี ถ้าสะดวกรับปลายทางจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าปลายทางรับสองเซตก็จะเป็น สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ขอบวกแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อมาเซตที่เจ็ดค่ะ ให้เป็นพรานทะเลสีเข้มๆแจ่มๆแบบนี้เลยหนึ่งต้น ปีกหงส์นะคะหนึ่งต้นเฉพาะปีกหงส์ก็คุ้มแล้วลูกค้า ไซส์นี้ขายกันอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ up อ่าเหลืองตัวนี้เป็นเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ อีกหนึ่งต้นอยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้ว สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดจ้ะ ถัดมาเซตที่แปดนะคะ อันนี้ให้เป็นเศรษฐีริมทองหนึ่งต้น ไม้ตัวนี้สวยยิ่งโตขึ้นเปิดหน้าสีชมพูอมทองเลยนะคะ เล็กๆจะติดเขียว พอใบใหม่เปิดขึ้นมาหน้าแท้จริงเขาจะสว่างสดใสขึ้น อันนี้เป็น น่าจะเป็นเจ้าวังนะหนึ่งต้นป้ายๆแบบนี้เลยนี่ป้ายเข้มๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งต้นสี่นิ้วอันนี้เป็นมหาราชันนะคะ เม็ดละเอียดสวยๆเดี๋ยวโตขึ้นเปิดหน้าอีกมันได้ทั้งด่างขาวด่างเหลืองเลยแล้วเม็ดเขาจะกัดออกสีชมพูด้วย เม็ดละเอียดเล็กๆเลยไป up size ดูสวยมากสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปด ถัดมาเซตที่เก้านะคะ ให้เป็นทองประกายแสดหนึ่งต้นสวยเด้อเปิดขึ้นใบนางจะออกเป็นสีเหลืองทองนะ จะไม่ติดเขียวแบบนี้นะ ใบต่อๆไปเปิดขึ้นสีพื้นนางจะสว่างขึ้นเป็นสีเหลืองทอง แล้วก็แซมสีแดงๆออกมามีติดป้ายเขียวๆด้วยนะหนึ่งต้น เทวีสุริยาจ้ามีหน่อแทงขึ้นมาด้วยนะ ป้ายสวยๆหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ให้เป็นแสงทองคำอีกหนึ่งต้นนะ กระถางสี่นิ้ว สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้าถัดมาเซตที่สิบเซตสุดท้ายแล้วถูกใจเซตไหนสะกิดหาแม่ค้าได้เลยเด้อนะคะเซตที่สิบให้เป็นอันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณแผลงนะ เศรษฐีสุพรรณแผลงนะคะ แต่ต้นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเทิมเลยมีหน่อด้วยหน่อมันก็ยังเหลืองหน่ออย่าเพิ่งไปแยกเนอะให้มันมีเขียวๆติดก่อนนะคะ ให้มันอยู่กับแม่มันไปก่อนอย่าเพิ่งแยกนะแล้วก็อีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นดาราประกายแสงนะคะหนึ่งต้นจ้ะไม้ใหม่อันนี้ใบหนาแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้เลยรับรองเจอแดดแล้วกัดสีด่างสวยเลยมันจะด่างออกสีชมพูเข้มๆนะคะชอบแดดชอบแสง แล้วก็สี่นิ้วให้เป็นบันดาลทรัพย์จ้าไม้เก่าไม้โบราณอีกหนึ่งต้นนะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบค่ะ เรียบร้อยครบจบแล้วทั้งสิบเซตนะถูกใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นิสาพรบอนสีเซตละสองร้อยบาทเท่านั้นลูกค้าส่งฟรีปลายทางเป็นสองร้อยยี่สิบเท่านั้นจ้ะมีของแถมให้ทุกเซตนะแถมชุดบำรุงให้สนใจตัวยาหรือบอนสีก็โทรหรือทักไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยเบอร์เดียวกันนะคะเบอร์เดียวครบจบทั้งโทรและไลน์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด จ้า ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะเช่นเคยค่ะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจัดส่งให้วันพุธนะคะคลิปนี้ส่งให้วันพุธนะสวัสดีค่ะ